สถานการณ์เดิมของแจ่มจริงเหรอคะ คนในอำเภอค่ะ ที่ อยากให้แบบชาวบ้านอะ ลดการปลูกข้าวโพด โดยการมาปลูกไม้ไผ่แทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเฟอร์นิเจอร์แล้วก็รูปแบบต่างๆในร้านนะคะก็ทำมาจากไม้ไผ่ค่ะรวมไปถึงเมล็ดกาแฟที่เราเอามาชงให้กับลูกค้าเราก็ใช้เมล็ดกาแฟจากชุมชนในแม่แจ่มเหมือนกันเพื่อเป็นการส่งเสริมให้กับชาวบ้านเหมือนกันค่ะ ถ้าถามถึงลูกค้าแล้วก็การตอบรับนี่หนูว่าก็โอเคขึ้นนะคะแล้วก็ใน การออกแบบของ รูปแบบ โลโก้ต่างๆของแก้วก็หนูรู้สึกว่าก็ดีขึ้นแล้วก็ เพราะว่าส่วนมากแล้วสมัยเนี้ยวัยรุ่นหรือว่าคนที่ชอบไปเที่ยวคาเฟ่อะไรต่างๆอาจจะชอบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่ง มันก็เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็รวมไปถึงรสชาติกาแฟ เราก็ใส่ใจตรงนี้ด้วยแล้วก็ แต่ถ้าร้านไหนที่แบบบริการไม่ดีลูกค้าก็จะไม่กลับไป <laughs> อะไรเงี้ยตรงเราก็ต้องใส่ใจทั้งหมดอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นค่ะ ตอนนี้ก็ อยู่ในรูปแบบของ การ ปรับเปลี่ยนแผนผังของร้านนะคะที่เราจะใช้ทำเป็น ศูนย์รวมขายของฝากของแม่แจ่มไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เมล็ดกาแฟ เสื้อผ้า ในชุมชนที่คนในชาวบ้านเขาได้ทำมานะคะ แต่ว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างการปรับปรุงต่างๆนะคะก็ การตอบรับก็ดีขึ้นค่ะ ลูกค้าก็มาซื้อกาแฟแล้วก็เดินเข้าไปดูของฝากอะไรแบบนี้ค่ะการทำบัญชีในร้านนะคะ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นและเป็นระบบมากขึ้นและทำให้ในทุกๆเดือนนะคะเราจะไม่ต้องมานั่งว่าเดือนนี้เราได้กำไรเท่าไหร่แล้วก็เสียไปเท่าไหร่มีต้นทุนเท่าไหร่เพราะว่า มัน ทุกหลังจากทุกเย็นที่เราปิดร้านแล้วค่ะเราก็จะต้องทำบัญชีทุกเย็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจะง่ายต่อการ รู้ได้ว่ากำไรได้มายังไงแล้วก็ต้นทุนได้มายังไงซึ่งตอนนี้ก็มีการต่อยอดมากขึ้นค่ะจากเดิมที่ ทางมหาลัยได้มาช่วยสอนอยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าดีค่ะเป็นระบบกับในร้านมากขึ้นค่ะ สินค้าที่ตอนนี้ได้วางขายที่แจ่มจริงนะคะ ก็จะมีเมล็ดกาแฟที่เราได้จากชุมชน ตำบล ของต่างๆในอำเภอแม่แจ่มนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตำบลปางหินฝนนะคะ ซึ่งระดับน้ำทะเลก็ถือว่าโอเคเลย ก็มีเมล็ดกาแฟจากปางหินฝน มีวางจำหน่ายในร้านนะคะ มีระดับคั่วอ่อนไปจนถึงเข้มนะคะ แล้วก็มีของ บ้านแม่แฮบ้านกองกายนะคะ ที่วางขายในร้านเหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้จะมีของบ้านแม่หงานหลวงด้วยค่ะสำหรับเมล็ดกาแฟนะคะ ต่อมาก็จะเป็นสินค้าของโรงงานไผ่นะคะ ไผ่จากชาวบ้านเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือว่า โต๊ะต่างๆ กระถาง แล้วก็ จะมีราวแขวนผ้านะคะ ที่ไว้สำหรับ แขวนผ้าขาย ในร้านฝากขายนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้เห็นว่ามันเป็น อะไรที่แบบสวยงามนะคะ แล้วก็มันสามารถดึงดูดให้วัยรุ่นหรือว่า คนที่ชอบถ่ายรูปนะคะ ก็เข้าไปข้างในแล้วก็ ดึงดูดไปถึงเสื้อผ้าที่แขวนด้วยมันทำให้สวยขึ้นด้วยค่ะ